สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับมื้อนี้ ก็รู้สึกว่าสิมาอัปเดตสวนหลังบ้านของบ้านสวนเกษตรพอเพียงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่า เฮ็ดอีหยังแหน่เนาะครับมื้อนี้เนาะ ครับอันนี้ก็เป็น มะนาวแป้นพิจิตรปลูกไว้3กระถางครับผมก็ออกลูกติดลูกก็ ฉีดฮอร์โมนครับฉีดฮอร์โมนที่เฮ็ดเองนี่แหละครับฮอร์โมนขั้วเหนียวเร่งดอกติดผลนี่แหละก็จะเฮ็ดให้เขา ติดลูกได้ดีเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็น นี่ครับ มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวแป้นพิจิตร3กระถางนี่ก็ ปลูกได้กับปีครึ่งแล้วครับปีครึ่งเกือบ2ปีแล้ว ไอ้ตัวนี้ครับสวยงามครับผมในนี่ มะม่วงหาวมะนาวโหครับ ออกลูกโอ้ยสวยงามตะการตาครับพี่น้องครับ หน่วยก็งามแตกผู้ใด พี่น้องใครอยาก เก็บไปกินก็มาเก็บไปกินได้ครับนั่นน่ะมีแต่แบ่งปันครับบ่ให้ซื้อให้ขายปลูกให้อยู่ให้กิน ครับก็ปลูกไว้ทั้งหมด4ต้นนะครับเนาะทั้งหมด4ต้น ก็เริ่มออก หน่วยออกผลแล้วงามๆครับ โอ้ยกินนี่ ดีหลายครับเป็นสรรพคุณมี แก้เบาหวานแก้ความดันนะครับเนาะกินแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ ตรงนี้ เป็นฝรั่งมักซิดานะครับฝรั่งกิมจูกับประมาณ10 กว่าต้นนะครับเนาะแต่ช่วงนี้กำลังออกดอกเต็มเลยครับนี่ก็ เพิ่งฉีด ฮอร์โมนคือกันเข้าไปนะครับเนาะฉีดฮอร์โมนเข้าไปก็ลูกไหนที่พอห่อแล้วก็สิเริ่มห่อ ให้กิน นะครับห่อไว้ ลูกที่นั่นก็ส่วนมากก็จะติดผลกำลังติดเยอะครับ นะครับ มักซิดาอันนั้นเป็น ซิดากิมจู กำลังติดดอกออกผลครับเนาะ อันนั้นเป็น แผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่กับ ถังน้ำสูงนะครับก็ใช้กันก็ประมาณเกือบ 3-4 หมื่นบาทนะครับเนาะก็ลงทุนมาได้ หลายปีแล้วเขาก็เฮ็ด ดีครับใช้น้ำได้ดีแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็บ่ได้ใช้นะครับก็ฝนตกมาแล้วก็มีน้ำก็บ่ได้ใช้แต่ว่าเวลาเราขาดน้ำขาดทามันก็ได้ใช้นะครับ ตรงนี้เป็น <laughs> ดอกขจรครับผมดอกขจรผมเพิ่งปลูกไว้ เพิ่งเอาลงดินนะครับกำลังจะเริ่ม แตกยอดขึ้นมายาวนะครับก็เห็ดเป็นโค้งให้เขา แตกยอด อันนี้ ครับอันนี้ก็เป็นใน น้อยนาครับผมน้อยนานี่ เป็นน้อยนา พันธุ์ผสมนะครับเนาะปลูกได้ นี่แหละครับปีที่2ครับก็ต้นก็กำลัง ใหญ่กำลังออกดอกกันเต็มนะครับ พูดนะครับ ดอกบัก เขียบน้อยนาพันธุ์ผสมก็มีปลูกไว้ก็ ประมาณ เกือบ10 ต้นครับประมาณนี้ครับ ปลูกไว้ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับเนาะ ปลูกที่เรากินกินที่เราปลูกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคานะครับคากับคาพันธุ์คาธรรมดาคาปลูกไว้ประซี่หากอสำหรับกิน เนี่ยใบมะกรูดต้นมะกรูดก็ต้นนี้ก็กำลังปลูกใหม่นะครับปลูกได้แค่ สัปดาห์เดียวนะครับกำลังแตกยอด ตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นคอกปุ๋ยหมักนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เฮ็ดนะครับแต่ว่าก็รวบรวมใบไม้แห้งกองไว้ก่อน นะครับ อันนี้ก็โอ้กล้วยครับผมกล้วยน้ำว้า ฝักใหญ่เคียใหญ่ครับกล้วยน้ำว้าเคียใหญ่ใหญ่ ครับ กล้วยน้ำว้าเชียใหญ่ น้อยนาสวยงาม อันนี้เพิ่งปลูกครับผมเพิ่งลงหลุมเลยครับหลุมเป็นผักสาบหรือผักอีนูนบ้านเฮานะครับเนาะ ก็ปลูกไว้ก็ พอเขาเริ่มเติบโตใหญ่มาก็แต่เอาไม้มาเสียบนะครับเสียบแล้วก็ทำเป็นข้างให้เขาข้างใหญ่ๆก็จะได้มีต้นผักอีสาบบ้านเฮาไว้กินครับผม อันนี้ก็เพิ่งลงหลุมนะครับนี่มะขามเทศพันธุ์สีชมพู ปลูก2ต้นเพื่อที่จะได้เก็บที่จริงอยู่ทุ่งนาก็มีเยอะมีหลายอยู่ครับเนาะ ก็เลย ปลูกไว้เสริมไว้ ปลูกอยู่ปลูกกินกินที่ปลูกปลูกที่กินนะครับ น้อยนาก็กำลังติดหน่วยครับผมโอ้ พูดนะครับติดหน่วยแห้ง <laughs> ติดดีครับเพราะว่าแม่บ้านเขา ไอ้ขยันเฮ็ดฮอร์โมนนะครับเนาะเฮ็ดฮอร์โมนบ้างเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอันนี้ก็ อ้าวเขียวใหญ่งามเมืองย่าพุ่นนะครับเบิ่งงามงามครับ แก้มแดงสวยงามอีหลีครับ นี่ครับ แก้มแดงสวยงามองตรงหอยอนต้นเอ็นเต้นนะครับ หน่วยก็ใหญ่หน่วยละสิบ่ประมาณ ได้กิโลนึงพุ่นบ่เนี่ยหน่วยนึงอ่ะ <laughs> ครับทั้งนี้ก็โอ้นี่ครับที่เคย ลงให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งก็คือ มะยงชิดนะครับมีต้นเดียวมะยงชิดของเขานี่ก็สิ เป็นทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มกำลังแตกตั้งได้ฝนมาก็กำลังแตกกิ่งก้าน นะครับก็เดี๋ยวจะมีการขยายพันธุ์นะครับโดยการตอนแต่ว่าก็ต้อง วางแผนดีๆในการตอนกิ่งมะยงชิดนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นกิ่งที่เขาตอนยากนิดนึงนะครับ อันนี้ เอาบักฟักบักแฟงครับผมที่เคย ปลูก เก็บให้เบิ้งแล้วครับมื้อนี้ ก็สิเก็บบักแฟงอีกครับ เก็บแต่ละครั้งแต่ละเทื่อก็สิได้อยู่ประมาณเทื่อละ 30-40 โลนะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มออกผลหลายแล้วครับบักแฟง ดูนะครับห้อยอ้นต้นอินเต้น แฟงเฮา ห้อยอ้นต้นอินเต้นสวยงามนะครับเนาะ โอ้ดีใจครับเขาปลูกบักแฟงแล้วเขาก็ เก็บขายได้ครับผมว่าแต่ แฟงลูกออกลูกมานะครับก็พร้อมเก็บขายมื้อนี้ตอนแลงก็สิเก็บอีกแล้วครับนี่ เก็บไปส่งเพิ่นได้เทื่อละ 30-40 โลก็เป็นรายได้ เพิ่มเติมเข้าไปในครัวเรือนเนาะครับเนาะ ฟักแฟงแตงไทย ครับหอยอุ่นต้นไอเตนอันนั้นก็จะเป็นมันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นนี่โอ้แค่ปลูกลงไปใน หลุมเดียวสองหลุมนะครับแพร่กระจายไปเขาก็จะเป็นหัวไปตามจุดที่ดินที่มันหลวมๆนะครับเนาะดินที่มันหลวมๆเขาก็จะลงหัวไป อันนี้ก็ปลูก <coughs> พุทราครับมักทันพันธุ์ หวานสามรสนะครับก็ปลูกไว้3ต้นนะครับนี่ก็พุทรา อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นครับกำลังงามเลยครับ งามครับ ชะอมครับผมชะอมได้หน้าไม้ก็แตกยอดเนาะชะอมก็ประมาณ10 กว่าต้นคือกัน นี่เป็นปลากระเพรา นี่ครับกล้วยติดเครือครับติดเครือแล้วก็เครือใหญ่ครับโอ้เครือใหญ่ก่อใหญ่ นะครับเครือใหญ่ก่อใหญ่ดี นะครับก็จะเป็น ชะอม นี่ก็เป็นมะละกอเป็นมะเขือแซมกันไปนะครับเนาะพอได้อยู่ได้กินแล้วเขาก็ สำหรับแบ่งปัน ฝากพี่ฝากน้องอันนี้ถ้าลูกเอาไปทำส้มตำนะครับให้ไปทำส้มตำบ่ให้ส้มตำก็ฝากพี่ฝากน้องหรือไว้ให้ลูกมันสุกนะครับก็ได้กิน นะชะอมก็ได้ฝนก็กำลังแตก ยอดออกมาสวยงามนะครับเนี่ยชะอมอันนี้ก็ มะกอกฝรั่ง นะครับมะกอกฝรั่งของเราครับพวงบักใหญ่ <laughs> กอกฝรั่งตรงนี้กับปลาตรงนี้ก็เคยปลูกผักครับแต่ตอนนี้ เป็นหน้าฝนยังไม่ได้ปลูกนะครับเนาะกับมีปลูกบ้าง นี่ครับ มะกอกฝรั่งก็ปลูกไว้ เคยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเจริญกำลังออกดอกออกผลนะครับเนาะ กำลังออกดอกออกผลนะครับติดพวง แต่ละพวง นะครับ กอกฝรั่งทั้งนี้ก็พริกครับผมเป็นพริก เป็น พริกเป็นมะเขือครับ นี่ก็มะม่วงอันนี้โชคอนันต์ โชคอนันต์ครับผมอันนี้โชคอนันต์นี่โอ้ ดกจนโอ้โหพุ่นนะครับย้อนลงน้ำดกแหงครับ โชคอนันต์ อันนี้มะพร้าว1 ปีนะครับมะพร้าว1 ปี มะพร้าวน้ำหอม1 ปี นะครับ นี่ก็ สวยงามครับผมนี่ ใบแมงลักเห็นไหมครับเกิดขึ้นมาเป็นกอเลยใบแมงลัก นี่แมงลักเขาก็เอาไปกินกับซุปมะเขือเขานี่แหละครับซุปมะเขือ ใบแมงลัก มะเขือ อันนี้ก็เป็นเขียวเสวยของเพื่อนบ้านครับก็ แบ่งอยู่กันอยู่กันกินนะครับ นี่เป็นมะละกอที่ลงหลุมด้วยกิ่งตอนนะครับเนาะ กิ่งตอนมะละกอ ตอนไว้ได้ ลงหลุมใส่กระถางไว้3 เดือนนะครับแล้วก็มาลงหลุม นะครับ3 กิ่ง กิ่งตอนมะละกอ นี่มะม่วง R2E2 ให้ติดลูกครับเพิ่งสิปลูก ได้ปีเดียวร้องให้ติดลูกเบิ้งนะครับเนาะ R2E2 เขาก็ออกลูกของเขาพวกนี้ก็มะเขือก็ ออกดอกกันเต็มครับผม เต็ม สวยงาม อันนี้ก็เป็นฟ้าลั่นนะครับฟ้าลั่นก็โอ้ญาติพี่น้องมาก็เก็บฝากตลอดเลยครับฟ้าลั่นก็ ถือว่าดกมากครับปีนี้แต่ว่าก็มีแบ่งปันแล้วก็เก็บไปฝาก นะครับ ถ้ามันดกลูกมันก็เล็กครับผมมะม่วงฟ้าลั่นแต่ถ้า ลูกห่างหน่อยลูกก็จะโตนะครับเนาะกำลังเริ่มได้ที่ได้แก่จัดแล้ว ตัวนี้จะเป็น ถั่วพลูพันธุ์ฝักเล็กฝักสั้นนะครับไม่ใช่ถั่วพลูพันธุ์ฝักยักษ์นะครับเพราะว่ามันจะมีความแตกต่างกันคือมันจะกินแล้วอร่อย นะครับกินแล้วอร่อย ข้างๆสระก็ปลูกตะไคร้ครับผมปลูกตะไคร้ ครับถั่วพูกำลังออกดอกออกผลติดผลนะครับมื้อนี้ก็โอ้กินข้าวกับ ยำถั่วพลู กิน ถั่วพูกับน้ำพริกจิ้มน้ำพริกนะครับอร่อย แซ่บนะครับเนาะ ก็ ปลูกมะนาวปลูกพริก ให้ไว้สำหรับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ครับ มะม่วงอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่น้ำดอกไม้ครับผมน้ำดอกไม้ก็กำลังห่อเต็มเลยครับห่อเต็ม มี3ต้นมีน้ำดอกไม้ธรรมดาน้ำดอกไม้สีทองนะครับแล้วก็น้ำดอกไม้ธรรมดาคือกัน ครับ คำหากว่า พี่น้องท่านใดนะครับก็ สนใจก็นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับบ้านสวนเกษตรพอเพียงจะอัปเดตสวนหรือว่าหาดู ได้นาส่วนผสมสวยๆงามๆมาฝากในครั้งต่อไปคือเก่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปติดตามคลิปของผมได้คลิปหน้าในครั้งต่อไป ครับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ